betaglucan นะสำหรับคนที่ภูมิคุ้มกันต่ำมันเป็นอาหารเสริมที่คนส่วนใหญ่เนาะไม่ค่อยกินอาหารที่ครบ5หมู่อยู่แล้วนะก็จะตกแต่ส้มตำแซ่บๆโซเดียมสูงๆกินอะไรที่มันแซ่บๆไม่เป็นไรนะคะเราก็กินแซ่บตามใจปากเราไปแต่ว่าเรื่องอาหารเสริมเราก็ต้องห้ามขาดเพราะว่าอีกตัวเนี้ยเป็น betaglucan มันจะมี2แบบคือ betaglucan จากยีสต์แล้วก็ betaglucan จากเห็ดหลินจือดิฉันเปิด ChatGPT เลยนะคะ betaglucan จากยีสต์นะคะจะช่วย กระตุ้นเม็ดเลือดขาวนะคะ macrophage นะคะ และ NK เซลล์ทำให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดีขึ้นนะลดไขมันในเลือด ลดความเสี่ยงโรคหัวใจเนื่องจากช่วยควบคุมระดับไขมันและน้ำตาลในเลือดนะคะ ใครที่เป็นภูมิแพ้คือฉันอ่ะ จามเธอเข้าใจคำว่าโดนฝุ่นเยอะโดนอากาศเย็นๆตรงไหนก็คือจามจามจามจนตาแดง น้ำมูกก็ไหลนะคะตื่นเช้ามามันเหมือนกับมันหายใจไม่ออกฉันกินอันนี้แล้วฉันหายมันไม่ใช่ยามันเป็นอาหารเสริมนะคะและฉันก็เป็นคนไม่กินข้าวครบ5หมู่แล้วก็กินข้าวไม่ตรงเวลากินมั่งไม่กินมั่งแล้วแต่อารมณ์นะคะ มันก็เลยทำให้เราจะต้องหา อาหารเสริมมากินเพราะว่าฉันไม่ค่อยกินฉันไม่ค่อยกินข้าวฉันกินข้าวไม่ตรงเลยอยากจะกินตี 2ก็กินอยากจะกินตี 5ก็กินอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่ feel มันก็เลยทำให้เราจะต้อง ซื้ออาหารเสริมมาแล้วก็มันจะมี betaglucan จากเห็ดหลินจือนะ ช่วยบำรุงร่างกายโดยรวมใช้ในแพทย์แผนจีนมายาวนานช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะและการชะลอวัยต้านการอักเสบมีสารสำคัญเช่นโพลีแซคคารายด์และ ไตรเทอร์พีนอยด์นะช่วยลดการอักเสบในร่างกายบำรุงตับเห็ดหลินจือช่วยการทำงานของตับดีขึ้นลดความเครียดมีฤทธิ์ปรับสมดุลร่างกายคล้ายการทำงานของอะแดปโทเกนนะคะ อะไรประมาณนี้คือมันเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเหมาะกับคนที่กินอาหารดีๆอยู่แล้วเขาอาจจะสุขภาพดีอยู่แล้วออกกำลังกายแต่คนไม่ได้ออกกำลังกายนะแล้วก็กินอาหารไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่ อันนี้เหอะเพราะว่า betaglucan น่ะมันจะมีจากยีสต์แล้วก็จากเห็ดหลินจืออันเนี้ยในสูตรเนี้ยเขาผสมมาให้ทั้ง2ตัวเลย บางอันเขาจะใส่มาให้เฉพาะยีสต์อย่างเดียวไม่ใส่เห็ดหลินจือมานะคะ เบต้าจากยีสต์นะคะ235มิลลิกรัมนะครับแล้วก็ จากเห็ดนะคะ75มิลลิกรัมก็คือผสมกันเลยนะคะกดตะกร้าได้เลยใครที่จามแล้วจามอีกโอ้ยภูมิคุ้มกันไม่มีนะคนที่ดื่มบ่อยๆคนที่เมาบ่อยๆเนี่ยภูมิคุ้มกันจะตกเลยเพราะว่าร่างกายมันไม่ไหวอะไรเงี้ยก็ต้อง betaglucan ค่ะมีทั้งจากยีสต์แล้วก็จากเห็ดหลินจือเลยสูตรนี้เท่านั้น1กระปุกนะก็จะมี60แคปซูลแล้วก็กินทุกวันวันละแคปซูลก็อยู่ได้ประมาณ2เดือน ราคานี้ไม่ต้องคิดแล้วค่ะราคานี้ไม่ต้องคิดคนที่กินอาหารบ้างไม่กินบ้างเนี่ยเหมือนฉันเนี่ยนอนไม่เป็นเวลาไม่ค่อยกินข้าวอยากจะกินตอนไหนก็กินมันก็เลยทำให้สารอาหารมันขาดก็เลยต้องมีนะคะ betaglucan จากยีสต์ขนมปังแล้วก็จากเห็ดหลินจือโอเค